นักเตะเริ่มกลับมาฝึกซ้อมกันแล้วนะครับ ดูท่ากองหน้าที่แฟนๆอยากได้ตัวจะหายไปอีกหนึ่งคนดีล here we go ของทีมอื่นที่อาจจะทำให้เรา here we go กันสักทีก็ได้ดีลขาออกที่ยังรอคอยให้จบลง ซึ่งก็ยังไม่แน่ว่าอาจจะยืดเยื้อกว่าที่คิดก็ได้ และดีลสำคัญของสโมสรที่เพิ่งจะล่มไปสดๆร้อนๆทำไมถึงปล่อยให้ล่ม ในทีนี้ยังจะมีอะไรที่สำคัญไปกว่าเงิน 10 ล้านปอนด์อีก ทั้งหมดติดตามกันได้ในคลิปวันนี้ครับ
ขอบคุณผู้สนับสนุนนะครับเริ่มที่ผลิตภัณฑ์ขนมทอดกรอบตราไก่ย่างรสข้าวมันไก่นะครับเหมือนเรานะครับพกข้าวมันไก่ติดตัวตลอดนะครับตัวขนมก็จะมีกลิ่นของน้ำซุปขิงแล้วก็เต้าเจี้ยวนะครับถ้ากินแค่ตัวขนมก็จะเหมือนได้กินข้าวมันไก่ต้มจิ้มน้ำจิ้มด้วยก็จะเหมือนได้กินข้าวมันไก่ทอดอร่อยทั้งคู่นะครับหาซื้อได้ทาง Shopee Lazada ที่ BKY_official store TiktokShop ทาง tramueofficial นะครับแล้วก็เช่นกันทาง กูร์เม่ต์ มาร์เก็ต ท็อปส์ ฟู้ดแลนด์ วิลล่า มาร์เก็ต แล้วก็ร้านสะดวกซื้อจิฟฟี่นะครับฝากไว้กับผลิตภัณฑ์ขนมทอดกรอบตราไก่ย่างรสข้าวมันไก่นะครับฝากเครื่องเล็มขนน้องชาย KAÏ GROOMING ครับยอดขายอันดับหนึ่งของไทยครับหมดปัญหาขนรุงรังด้วยนวัตกรรม SAFETECH นะครับปลอดภัยไม่บาดไม่คันขนขึ้นใหม่ไม่เป็นต่อนะครับให้คุณได้สะอาดมั่นใจไปกับ KAÏ GROOMING นะครับแล้วก็ฝากไว้นะครับกับเสื้อแข่งแมนยูไนเต็ดทีมเหย้าครับฤดูกาล 2025-2026 นะครับตอนนี้วางจำหน่ายแบบออนไลน์แล้วท่านใดสนใจก็รีบไปจับจองเป็นเจ้าของกันได้นะครับพร้อมกับโปรแรงครับเสื้อเหย้าฤดูกาลที่แล้วลด 50% นะครับท่านใดสนใจก็ไลน์ไปที่ @natjersey ตามที่ปรากฏอยู่ที่หน้าจอตรงนี้ได้เลยหรือว่าคลิกลิงก์ที่ด้านล่างตรง description ก็ได้สอบถามแอดมินได้เลยนะครับขอบคุณอารีฟุตบอลนะครับที่สนับสนุนดูบอลกับแนทนะครับอารีฟุตบอล football for all ฟุตบอลของทุกคนครับ
วันนี้มาเริ่มกันที่เรื่องทางการก่อนนะครับ ก็คือนักเตะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดบางส่วนเนี่ยได้กลับมารวมตัวซ้อมนะครับเพื่อเตรียมความพร้อมสำหรับฤดูกาลใหม่ ก็คือฤดูกาล 2025-2026 นะครับ เท่าที่เห็นเนี่ยยังมีนักเตะหลายคนที่ไม่ได้กลับมารายงานตัวนะครับ แต่ว่าบางคนที่ทั้งคุ้นหน้าคุ้นตากันอยู่แล้ว รวมไปถึงบางคนที่เป็นหน้าใหม่ก็เข้ามารายงานตัวฝึกซ้อมกันแล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็นมารูสคุนยาหรือว่าดิโก้เลออน อันนี้ก็จะไม่รวม5นักเตะที่สโมสรบอกว่าช่วงนี้นะครับไปใช้เวลาในการหาสังกัดใหม่ก่อนนะครับ เช่นเจดอนซานโช มาคัส ไรชฟอร์ด แอนโทนี ไตเรล มาลาเซีย อเลคันโดร กานาโช พวกนี้คือเราจะไม่ได้เห็นอยู่แล้ว นะครับ ซึ่งภาพที่ทางสโมสรปล่อยออกมาเนี่ยหลักๆ ก็จะเป็นจังหวะที่เดินเข้ามาที่ศูนย์ฝึกซ้อมแคริงตันทักทายช่างภาพอะไรต่างๆ จังหวะที่อยู่ในโรงอาหารก็มีนะครับ แล้วก็จังหวะที่เรียกความแข็งแกร่งทางร่างกายอยู่ในยิมขณะที่บางคนที่ยังไม่ได้กลับมารายงานตัวก็มีเห็นนะครับ มีสุ่มซ้อมเรียกความฟิตกันเองอยู่หลายคน อย่างเช่นเจ้าหนูชิโดโอบีที่มีข่าวว่าจะกลับมารายงานตัวในวันพฤหัสนี้นะครับ อย่างไรก็ตามก็ ยินดีต้อนรับนะครับหน้าใหม่ของทีมอีกครั้งนึงที่ผมพูดชื่อไปแล้วนะครับขอต้อนรับเลยนะครับทั้งดิเอโก้เลออนแล้วก็ความหวังใหม่อย่างมาทุสคุนยา ก็ขอให้ทั้งคู่ประสบความสำเร็จในการค้าแข้งให้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ ไปต่อกันที่ข่าวตลาดซื้อขายนะครับเริ่มจากข่าวที่แฟนเพจแฟนช่องหลายท่านคอยคอมเมนต์กันมาตลอดเวลาที่เราคุยกันนะครับว่าอยากได้กองหน้าคนไหนเข้ามาเสริมทีมก็ต้องยอมรับว่าคนนี้คือหนึ่งในชื่อแรกๆที่แฟนบอลอย่างเราๆเนี่ยคาดหวังกันนะครับโดยเฉพาะตั้งแต่หลังจากตอนที่วิกตอร์เยเคเรสเนี่ยมีข่าวว่าเขาให้ความสำคัญกับอาร์เซนอลก่อนหลายท่านก็เชียร์ว่าเฮ้ยลองเป็นคนนี้ดูไหม นั่นก็คือวิกตอร์โอซิมเฮนนะครับล่าสุดเนี่ยมันต้องเริ่มเล่าแบบนี้ก่อน เริ่มจากการที่ฟาบริโซโรมาโน่นะครับรายงานเข้ามาว่ากาลาตาซารายเนี่ยได้ตกลงเงื่อนไขส่วนตัวกับโอซิมเฮนไปเรียบร้อยแล้ว แล้วก็เริ่มยื่นข้อเสนอแรกในราคา 50.5 ล้านยูโร หรือถ้าคำนวณแพ็กเกจรวมเงินปอนด์ก็อยู่ที่ประมาณ 47.5 ล้านปอนด์นะครับโดยที่ยังมีอัลฮิลาลเนี่ยยังตามจีบอยู่แม้ว่านักเตะจะเคยปฏิเสธแล้วก็ไม่ได้ตอบตกลงในรอบใหม่กับอัลฮิลาลก็ตามซึ่งก็ตามคาดนะครับคือนาโปลีเนี่ยต้องการค่าตัว75ล้านยูโรหรือว่าประมาณ65ล้านปอนด์ เมื่อถูกปฏิเสธเนี่ยกาลาตาซารายก็ยื่นไปใหม่ ที่60ล้านยูโรหรือว่าประมาณ52ล้านปอนด์แล้วก็โดนปฏิเสธอีกครั้งหนึ่งแต่ว่าการพูดคุยก็ยังดำเนินต่อไปครับซึ่งดูจากทิศทางกระแสเนี่ย เป็นไปได้มากแล้วล่ะครับว่าหนึ่งในชื่อกองหน้าตลาดที่แฟนๆหลายคน อยากจะได้นะครับชื่อที่แฟนๆหลายคนคาดหวังก็น่าจะหายไปในไม่ช้านี้เพราะว่าเราก็ดูจากแนวโน้มแล้วมันก็มีโอกาสที่โอซิมเฮนจะย้ายไปอยู่กับกาลาตาซารายจริงๆซีซั่นก่อนเขาก็เล่นกับกาลาอยู่แล้วนะครับในสัญญา ยืมตัวแต่ว่ารอบนี้ก็มีโอกาสที่จะซื้อขาดขายขาดกันไป สาเหตุที่ยังไม่สามารถเดินดีลกองหน้าได้ตอนนี้เราก็ทราบกันนะครับมันก็มาจากการที่เราไม่สามารถที่จะปล่อยขาออกเพิ่มได้แล้วก็น่าจะทำให้ขาเข้าทั้งไบรอันเอ็มบูโมที่ดำเนินการกันอยู่ตอนนี้แล้วมันยังค้างเติ่งอยู่เนี่ยมันติดขัดไปด้วย ไม่ต้องพูดถึงกองหน้าตัวหลักที่ชะงักยาวกันไปเลยนะครับมันต้องมองถึงขาออกก่อนอยู่แล้วซึ่ง ถ้าพูดถึงรายรับช่วงดึกที่ผ่านมาเนี่ยก็มีข่าวที่อาจจะทำให้แฟนแมนยูไนเต็ดอย่างเราหายใจคล่องคอกันมากขึ้นนะครับเพราะว่าฟริโซโรมาโนในที่สุดก็รายงาน Here we go นะครับไม่ใช่ของเรานะครับเป็นของทีมอื่น แต่มันเกี่ยวกับเรานะครับเพราะว่า นิวคาสเซิลเนี่ยปิดดีลคว้าตัวแอนโทนีอีลังกาจากนอตติงแฮมฟอเรสต์ได้เรียบร้อย ค่าตัวรวมอยู่ที่55ล้านปอนด์นะครับซึ่งรายงานจากเดวิดออนสตีน tier 1 The Athletic นะครับได้ขยายความเอาไว้นะครับว่าเป็นดีลที่มีมูลค่าเงินต้นการันตี52ล้านปอนด์ก็คือเงินต้น52ส่วนที่เหลืออีก3ล้านปอนด์จะเป็น add-on อย่างยากก็คือเกิดขึ้นได้ยากนั่นเองแต่เงินต้นนิวคาสเซิลก็ให้เยอะไปแล้ว ดีลนี้ก็เป็นดีลที่อาจจะทำให้เราได้ลุ้น Here we go กันบ้างนะครับเพราะว่าอย่างที่เคยคุยกันไปว่า ตอนที่แมนยูไนเต็ดขายอีลังกาไปให้กับฟอเรสต์เนี่ยเราได้ใส่เปอร์เซ็นต์ส่วนแบ่ง ในการขายครั้งต่อไปหรือว่า Sell on clause ไปด้วย นะครับซึ่งเป็นในรูปแบบที่แบ่ง อยู่ที่ประมาณ 15-20% นะครับ โดยที่ถ้าคำนวณแล้วเนี่ยแมนยูไนเต็ดก็น่าจะได้ส่วนแบ่งอยู่ที่ประมาณ 5-8 ล้านปอนด์ด้วยกันโดยประมาณ ซึ่งเงินจำนวนนี้นะครับอาจจะทำให้เราเอาไปเสริมแล้วก็จบเรื่องเอโมโมก็ได้ที่มันยังค้างเติ่งที่มันยังปิดดีลกันไม่ได้สักทีเนี่ยนะครับก็มารอดูกันว่าไอ้สุดท้ายเงินไม่ถึง10ล้านปอนด์ตรงนี้ที่มันการันตีเข้ามาเนี่ยนะครับมันจะส่งผลต่อทิศทางในการเสริมทีมในสโมสรอย่างไรบ้างนะครับ ไปต่อกันที่อีกดีลขาออกนะครับซึ่งข่าวนี้บางท่านฟังแล้วนะครับอาจจะรู้สึกแบบไม่ค่อยสบอารมณ์เท่าไหร่ ซึ่งคริสวิลเลอร์นะครับ tier 2จาก Daily Mail ก็รายงานเข้ามาว่าแมนยูไนเต็ดเนี่ยได้ตั้งค่าตัวของอันเดรโอนาน่าไว้ที่30ล้านปอนด์ อันนี้ก็พอจะเข้าใจนะครับว่ามันก็เป็นไปตามมูลค่าการตัดจำหน่ายนะครับหรือว่า amortization ที่ สมมุติว่าเราตั้งราคาค่าตัวไว้นะครับประมาณหนึ่งก็เพื่อที่จะทำให้เราไม่เสียเปรียบทางบัญชีนั่นเอง ทีนี้วิลเลอร์ก็ได้บอกว่าโอนาน่าเนี่ยดูจะมีโอกาสอยู่ต่อเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆนะครับวิลเลอร์ได้อ้างว่า ทางฮอเก้วิตาวโค้ชประตูเนี่ยก็ยังพอใจ ในตัวของโอนาน่าอยู่นะครับ ทีนี้เนี่ยประเด็นอยู่ที่ว่าถ้าโอนาน่าปล่อยออกไม่ได้ สิ่งที่แมนยูไนเต็ดอาจจะต้องทำก็คือบายินดีย้ายทีมอยู่แล้วโอเคก็ปล่อยบายินดีไปคุณอาจจะซื้อผู้รักษาประตูที่ราคา ไม่แพงนักนะครับ10 ถึง 15 ล้านปอนด์หรือพูดง่ายๆคือ5 ถึง 15 ล้านปอนด์ แล้วจากนั้นเนี่ย คุณก็เอาประตูตัวใหม่เข้ามาแล้วก็อาจจะลองให้ประตูตัวใหม่ยืนมือหนึ่งแทนโอนาน่าไปเลยอันนั้นก็ค่อยว่ากันอีกทีนะครับ คือถ้าโอนาน่าอยากจะอยู่ต่อแต่ฟอร์มไม่ดีคุณก็นั่งสำรองไปแล้วกันอะไรแบบนี้เพราะว่าอันนี้พูดตรงๆนะครับ มันขายออกค่อนข้างยาก นะครับเพราะว่าคืออย่างที่เราเกริ่นกันไปเมื่อสักครู่นี้สโมสรเนี่ยก็จำเป็นที่จะต้อง ตั้งค่าตัวไว้นะครับไม่ให้มันเสียเปรียบทางบัญชี นะครับคือเราเซ็นโอนาน่ามาเนี่ยจากอินเตอร์เนี่ยนะครับเอาเงินต้นเนี่ย43นะครับ.8 ล้านปอนด์ด้วยกัน นะครับซึ่งเซ็นมา5ปี ค่าตัดจำหน่ายหักไป นะครับก็อยู่ที่ประมาณ 8.7 นะครับล้านปอนด์โดยประมาณ คูณ2ก็คือ17นะครับสมมุติเอา43ลบ17เหลือประมาณ26ล้านปอนด์ ฉะนั้นตั้งขายไว้30ล้านปอนด์ก็ไม่เสียเปรียบทางบัญชีอันนี้คืออธิบายให้ฟังเกี่ยวกับเคสของโอนาน่าในเรื่องของทางบัญชีนะครับ แต่ก็นั่นแหละครับ ต้องมารอดูกันต่อว่าสุดท้ายประตูเนี่ยจะมีการเปลี่ยนแปลงหรือเปล่า อีกดีลที่ต้องลุ้นกันต่อไปก็คือในกรณีของเจดอนซานโช รายงานจากอัลเฟโด เพดูล่านะครับผู้สื่อข่าวสายตรงจากนาโปลีรายงานว่าซานโชเนี่ยขอให้ฝั่งยูเวนตุสก็คืออีกอร์ทูดอร์กุนซือคนใหม่เนี่ยนะครับช่วยเร่งดีลให้ไวขึ้นอีกได้ไหมเพราะว่าตอนนี้เนี่ยซานโช นะครับณสถานการณ์ตอนนี้เขาเริ่มจะยอมลดค่าเหนื่อยลงมาบ้างแล้ว แม้ว่าจะยังมีช่องห่างกันอยู่ก็ตามนะครับซึ่งตรงนี้เองเนี่ยฟาบริโซ โรมาโนได้รายงานว่าในสัปดาห์นี้ จะมีการนัดพูดคุยทั้งยูเวนตุสแมนยูไนเต็ดแล้วก็เอเย่นของฝั่งซานโชเพิ่มอีกนะครับ ขณะที่โรมิโอ เกรสติ tier หนึ่งสายตรงของยูเวนตุสก็ยืนยันนะครับว่าสัปดาห์นี้จะมีการพูดคุยระหว่างแมนยูไนเต็ด กับยูเวนตุสโดยตรงนะครับซึ่งตัวนักเตะเองก็ไฟเขียวให้กับยูเวนตุสไปแล้ว แต่ก็มีข่าวเบรกเบาๆเข้ามานะครับจากจูลูก้า ดิมาซิโอผู้สื่อข่าว tier 2จากสกายอิตาเลียเช่นกันนะครับว่าล่าสุดเนี่ยดิมาซิโอรายงานนะครับว่าลำดับความสำคัญของยูเวนตุสเนี่ยคือการเก็บฟรานซิสโกคอนเซซาวที่ยืมตัวมาจาก FC ปอร์โตโดยที่ยูเว่มีความต้องการจะซื้อขาดนะครับแล้วก็มีซานโชเป็นเพียงแค่ดีลสำรองเท่านั้น แต่ว่าจากการเก็บข้อมูลข่าวต่อเนื่องจากคุณบาสทีมงานของเรา ก็ได้รายงานไปว่าโรมิโอ เกรสติที่เป็นสายตรงของยูเว่รวมถึงฟาบริโซ โรมาโนแล้วก็อัลเฟโด เพดูล่าเนี่ยต่างก็รายงานอยู่นะครับว่าตอนนี้ยูเว่เนี่ยเอาจริงนะแล้วก็ต้องการจะปิดดีลซานโชให้ได้นั่นแหละครับ ซึ่งก่อนหน้านี้อาเกรสติก็มีที่เพิ่งรายงานไปเมื่อวันที่ 3 กรกฎาคมนะครับว่ายูเวนตุสอาจจะดีลซานโชในตอนนี้เพื่อเป็นการกดดัน ให้ปอร์โต้เนี่ยปล่อยฟรานซิสโกคอนเซซาว ในราคาที่ถูกกว่าที่ตั้งเอาในค่าฉีก 30 ล้านยูโร ฟรานซิสโกคอนเซซาวเป็นตัวริมเส้น วัย 22 ปี ที่น่าจับตามองนะครับตัวริมเส้นดีกรีทีมชาติโปรตุเกสเลย ซึ่งคอนเซซาวเนี่ยย้ำนะครับว่าค่าฉีกตอนนี้ 30 ล้านยูโร อาเกรสติเองบอกว่ายูเว่ต้องการปิดทั้ง 2 ดีลให้ได้ครับ ซานโชเนี่ยน่าจะออกจากแมนยูไนเต็ดในราคาไม่เกิน 25 ล้านยูโร ค่าฉีกคอนเซซาว 30 ล้านยูโร ทีเนี้ยทีมข่าวก็ตั้งข้อสังเกตเอาไว้นะครับว่ามีความเป็นไปได้เหมือนกันที่จุดตัดในเรื่องนี้อาจจะอยู่ที่หลังสิ้นเดือนกรกฎาคมนี้ไปนะครับสาเหตุก็เพราะว่าราคาค่าฉีกของคอนเซซาวจะพุ่งขึ้นเป็น 45 ล้านยูโร ซึ่งก็คิดเป็น 50% เลยนั่นเองนะครับ จุดยุทธศาสตร์ของเรื่องนี้สำหรับยูเว่คือการปล่อยตัวนิโก้กอนซาเลสออกจากทีม ซึ่งเป็นนิโก้กอนซาเลสที่เล่นริมเส้น ให้กับยูเว่เป็นปีกอาร์เจนไตน์นะครับ จะเป็นคนละคนกับนิโก้กอนซาเลสมิดฟิลด์ชาวสเปนของแมนซิตี้นะครับ ซึ่งนิโก้เนี่ยย้ายมาจากฟิออเรนติน่าแล้วก็ทำผลงานได้น่าผิดหวัง ค่อนข้างจะชัดเจนสำหรับยูเว่นะครับว่าจำเป็นต้องโละนิโก้กอนซาเลสออก ซึ่งถ้าปล่อยออกได้ก็อาจจะดำเนินการได้ทั้ง 2 ดีล ตามที่อเกรสติได้บอกไว้นะครับ อันนี้ผมแทรกนิดนึงนะครับ บางท่านฟังมาถึงตรงนี้อาจจะมีคำถาม ว่าทำไมแมนยูไนเต็ดไม่ไปสนใจฟรานซิสโกคอนเซซาวบ้าง ซึ่ง คือถ้า ดูไปแล้วเนี่ยนะครับว่ากันตามตรงนักเตะคนนี้นะครับก็เคยเล่น หน้าต่ำก็ได้นะหรือว่าเล่นเป็นกลางตัวรุกนะครับก็สามารถเล่นได้เช่นเดียวกัน จุดเนี้ยนะครับเรามองไปแล้วก็ถือว่าน่าสนใจฤดูกาลที่แล้วนะครับลงเล่นในเซเรียอา ให้กับยูเว่ไปเนี่ยนะครับทั้งหมดนะ26 นัดทำไป 3 ประตูกับอีก4 แอสซิสต์ก็ถือว่าเป็นตัวหลักประมาณหนึ่งแต่ก็อย่างที่บอกไป นะครับในช่วงต้นซีซั่นที่แล้วคอนเซเซาเล่นริมเส้นฝั่งขวา แต่ก็ขยับมาเป็นหน้าต่ำกับกลางรุก นะครับ ดูจาก ทักษะอะไรต่างๆของคอนเซเซา นะครับ ก็น่าจับตามองนะครับเป็นผู้เล่นที่ ผมว่ามีแววมากๆเลยในอนาคต ทีนี้ น่าสนใจครับว่าอนาคตของคอนเซเซาจะเป็นอย่างไรผมเข้าใจนะบางท่านอาจจะถามมาว่า แล้วทำไมแมนยูไนเต็ดไม่ไปดิวคอนเซเซาซะเองล่ะ เดี๋ยว ค่อยมาว่ากันนะครับเพราะว่าเจ้าตัวเนี่ย มีสัญญากับปอร์โต้นะจนถึงปี 2029 นะครับตอนนี้ยูเว่ยังเซ็นแบบซื้อขาดเข้ามายังไม่ได้นะครับ เดี๋ยวว่ากันเดี๋ยวผมอาจจะทำคลิปแยกไปถ้าสมมติมีโอกาสนะครับ ทีนี้เป็นไปได้ว่าดีลที่ดิเมซิโอรายงานเนี่ยสอดคล้องกับจุดที่ Aggressive เคยรายงานไว้นะครับอย่างที่ผมได้ขยายความไปซึ่งเราก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับว่าดีลซานโชที่เห็นรีบขนาดนี้เนี่ยถ้าไม่จบไวมากก็อาจจะหลัง1สิงหาคมไปเลยก็ได้นะครับแต่อย่างไรก็ตามก็ยังไม่ต้องตื่นตระหนกกันไปนะครับ แล้วก็มาปิดท้ายกันที่เรื่องดีลที่ล่มของสโมสร เดวิดออนซีนครับผู้สื่อข่าว tier 1จาก The Athletic นะครับแล้วก็อดัมคราฟตัน tier 2จาก The Athletic เช่นกันนะครับก็รายงานว่าแมนยูไนเต็ดเนี่ยได้ถอนตัวจากการเจรจาลับเกี่ยวกับการถ่ายทำสารคดีแบบเจาะลึกของ Amazon Prime สำหรับฤดูกาลหน้า ซึ่งอาจจะเป็นดีลที่ทำลายสถิติเลยนะครับหลังจากที่สโมสรสรุปว่าโครงการนี้เนี่ย สุดท้ายมันเป็นการรบกวนสมาธิแล้วก็เหนี่ยวรั้งความก้าวหน้าของทีมชุดใหญ่ คือตามที่แหล่งข่าวนะครับซึ่งแหล่งข่าวเนี่ยเขาไม่เปิดเผยตัวตนนี่แหละครับเพราะว่าเขาต้องการปกป้องความสัมพันธ์ทางธุรกิจนะเขาบอกว่าแมนยูไนเต็ดใช้เวลาหลายเดือน ในการเจรจากับ Amazon ในช่วงท้ายฤดูกาลที่แล้ว ข้อเสนอจาก Amazon เนี่ยมีมูลค่าสูงกว่า10ล้านปอนด์มาทำสารคดีสโมสรเรานี่แหละแล้วก็จ่ายเยอะด้วยแต่ว่าสโมสรเราปฏิเสธนะครับ คือถึงแม้ว่าผู้บริหารระดับสูงของแมนยูไนเต็ดจะมีส่วนเกี่ยวข้องกับการเจรจานี้ก็ตาม แต่การตัดสินใจยุติแผนดังกล่าวเนี่ยมันเกิดขึ้น เมื่อช่วงต้นซัมเมอร์ที่ผ่านมาครับสาเหตุหลักก็คือรูเบน อโมริม แสดงความไม่พอใจครับไม่สบายใจเกี่ยวกับการรุกล้ำของกล้องถ่ายทำที่อาจจะส่งผลกระทบต่อทีมชุดใหญ่ขณะที่รายละเอียดในสัญญาเชิงพาณิชย์และข้อจำกัดด้านเวลาก่อนเปิดฤดูกาลใหม่ก็เป็นปัจจัยร่วมให้ยุติแผนด้วยนะครับ ซึ่งทางแมนยูไนเต็ดได้นำข้อเสนอนี้ไปหารือกับอโมริมหลังจบฤดูกาลและเมื่อได้รับความคิดเห็นจากอโมริมแล้วนะครับคณะกรรมการบริหารของสโมสรก็ได้รับข้อเสนอแนะที่เป็นเอกฉันท์ให้ยุติโครงการนี้ไปแม้ว่าสถานะทางการเงินของแมนยูไนเต็ดเนี่ยจะเป็นที่รู้กันว่ามีหนี้อยู่700ล้านปอนด์ ไม่มีฟุตบอลยุโรปให้เล่นในฤดูกาลหน้านะครับ รายรับเชิงพาณิชย์ของสโมสรก็ได้ผลกระทบเหมือนกันเพราะว่ายังไม่มีผู้สนับสนุนชุดฝึกซ้อมรายใหม่นะครับหลังจากที่สัญญากับแพลตฟอร์มบล็อกเชนอย่าง Tezos หมดลงไปแล้วก็เครือโรงแรม Marriott ก็ไม่ต่อสัญญาเหมือนกันครับ อย่างไรก็ดีนะครับยังมีข่าวดีเหมือนกันนะเพราะว่า Apollo Tyres เนี่ยต่อสัญญาการเป็นพันธมิตรออกไปอีก3ปีแล้วก็ตามแหล่งข่าวใกล้ชิดในโอลด์แทรฟฟอร์ดเนี่ยก็ยังมีพันธมิตรรายอื่นๆที่เตรียมเข้ามาจอยเพิ่มเติมด้วยนะครับ ข้อเสนอจาก Amazon จะช่วยบรรเทาความกังวลด้านการเงินและฝ่ายพาณิชย์ของแมนยูไนเต็ดซึ่งก็รวมถึง Ineos แล้วก็ CEO อย่างโอมาเบราดา ให้การสนับสนุน แต่ข้อตกลงนี้มันยังขึ้นอยู่กับความเป็นไปได้โดยรวมและการสนับสนุนด้านฟุตบอลหรือพูดง่ายๆก็คือ ฝ่ายบริหารนะโอเคแต่ฝ่ายฟุตบอลไม่โอเคแล้วสุดท้ายอโมริมมาติดเบรกตรงนี้เขาบอกว่าโครงการนี้มันไม่เหมาะสมต่อทีมชุดใหญ่ในเวลานี้เขามองว่าโครงการนี้เนี่ยจะเป็นสิ่งที่รบกวนนะครับมันเป็นสิ่งที่แบบไม่พึงประสงค์ต่อสภาพแวดล้อมที่มีปัญหาอย่างต่อเนื่องแล้วก็มีกล้องมีอะไรต่างๆมาสัมภาษณ์อีก มันทำให้ สโมสรไม่มีความเป็นส่วนตัว ทั้งนี้ควรจะรวมทีมกันตั้งใจซ้อมในเวลานี้นะครับ ซึ่งการยกเลิกโครงการสารคดีกับ Amazon เป็นการยืนยันว่าเสียงของอโมริมยังมีอิทธิพลอยู่นะแม้ว่าแมนยูไนเต็ดเนี่ยจะกำลังเผชิญกับช่วงเวลาที่ยากลำบากอันนี้คือข่าวเขียนนะครับอโมริมได้รับสิทธิ์ในการปรับทีมตามวิสัยทัศน์ของตัวเขาเอง แม้ว่าจะต้องยอมปล่อยนักเตะดาวรุ่งอย่างอเลคันโดร กานาโชออกก็ตามแมนยูไนเต็ดเองกำลังดึงผู้เล่นที่เหมาะสมกับสไตล์การเล่นของอโมริมเข้ามาและการตัดสินใจครั้งนี้ก็แสดงให้เห็นว่า ผู้บริหารระดับสูง ของสโมสรสนับสนุนการตัดสินใจของอโมริมในเรื่องนี้ซึ่งล่าสุดทางสโมสรแมนยูไนเต็ด และ Amazon ปฏิเสธที่จะให้ความเห็นต่อประเด็นนี้กับทีมงานของ The Athletic นะครับนี่คือข่าวล่าสุดซึ่งผมว่าโอเคนะก็เห็นด้วยในมุมนึง นะครับจริงๆเห็นด้วยในหลายมุมด้วยแหละนะเพราะว่านะตอนนี้ทีมมันยังไม่ประสบความสำเร็จอะเอาไว้ค่อยมาทำตอนมัน success ตอนได้แชมป์แล้วตอนที่ ล้างทีมแก้ทีมจนถึงวันหนึ่งมันสำเร็จค่อยมาทำก็ได้ แต่ว่าตอนนี้ผมก็ยังคิดคล้ายๆอโมริมแหละว่ามันยังไม่เหมาะสมนะครับอ่ะทั้งหมดของคลิปนี้นะครับก็จะประมาณนี้ช่วงท้ายฝากไว้นะครับกับผู้สนับสนุนของเรา เริ่มที่เครื่องเล็มขนน้องชาย KAÏ Trimmer จาก KAÏ Grooming นะครับลองไปใช้กันดูจริงๆ ไม่จำเป็นต้องน้องชายก็ได้นะครับ ผมลองใช้เองแล้วใช้หลาย ๆ ส่วนของร่างกายก็ได้เหมือนกันไม่บาดไม่คันขนขึ้นใหม่ก็ไม่เป็นตอใช้แล้วทำให้เราสะอาดแล้วก็มั่นใจขึ้นนะครับ แล้วก็ด้านซ้ายจะเป็น KAÏ Cleanser ผลิตภัณฑ์ความสะอาดน้องชาย อันนี้ก็ลองใช้เองแล้วเหมือนกันนะครับใช้แล้วก็จะรู้สึกว่าคือ มันเย็นสบายด้วยนะครับ แล้วก็กลิ่นหอมด้วยนะครับ คือมันจะรู้สึกทำให้เราโอเคกับส่วนนั้นของร่างกายมากขึ้นครับ ฝากไว้นะครับกับทางผลิตภัณฑ์ขนมทอดกรอบปลาไก่ย่างรสข้าวมันไก่ ถ้าท่านใดไปเจอ ไก่ย่างนะครับรสข้าวมันไก่ตามซูเปอร์มาร์เก็ตต่างๆ คิดถึงดูบอลกับแนทด้วยนะครับ แล้วก็ฝากอาริฟุตบอลครับผู้สนับสนุนของเราแล้วก็ท่านใดก็ตามที่อยากจะ ไปจับจองเป็นเจ้าของครับ เสื้อเหย้าใหม่ของแมนยูไนเต็ดฤดูกาลใหม่นะครับก็แอดไลน์ไปที่ @NatJersey ครับมี description อยู่ด้านล่างใต้ลิงก์นะครับลองไปคลิกดูกันได้นะครับ แล้วก็ฝากนะครับกดไลค์กด sub กดกระดิ่งกันเหมือนเดิม ถ้าสมมติว่าอยากจะเป็นกำลังใจให้กับเรา แล้วก็รวมถึง ถ้าสมมติว่าอยากจะลงโฆษณากับดูบอลกับแนทนะครับ ช่องทางของเราเหมือนเช่นเดิมนะครับ @talk to net ตามที่ปรากฏอยู่ด้านล่างตรงนี้ได้เลยนะครับ โอเคครับ ลาไปก่อนนะครับ แล้วเจอกันใหม่ใน EP ต่อไป สวัสดีครับ